สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำโดนัท สีขาวตรงนี้นะคะ เอาไว้ทำพวงมาลัยค่ะ ใช้ริบบิ้นความยาว 23 นิ้ว 5 เส้นค่ะ พับครึ่งริบบิ้นเลย ทำฐาน 5 นะคะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายค่ะ ทะแยงไปแบบนี้ แล้วก็เส้นที่ 5 คล้องเข้าห่วงด้านบน แล้วก็เส้นริบบิ้นตรงนี้เราก็เอาสอดเข้าห่วง ขยับริบบิ้นนะคะ ก็จะได้ เป็นฐาน 5 ได้ฐาน 5 แล้วพับ ทะแยงริบบิ้นขึ้นไปนะคะ สลับกัน เส้นนี้ข้าม 1 นะคะ พาดไป ก็เรียงเส้นไป เส้นนี้ก็ข้าม เส้นนี้แล้วก็พาดไป ข้าม 1 ทุกครั้งนะคะ จับเส้นคู่พาดไป เรื่อยๆ เส้นคู่ พาดมา สุดท้าย คู่สุดท้ายทางด้านซ้ายเราสอดล็อกริบบิ้นค่ะ นี่ก็จะได้ทรงนี้เลย จากนั้นหยิบขึ้นมา 4 เส้นค่ะ 1 2 3 4 มือซ้ายประคองค่ะ นิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง ด้านล่างขึ้นมา ขยับ ปล่อยลง หยิบขึ้น ขยับ ปล่อยลง หยิบขึ้นค่ะ ขยับไปเรื่อยๆ เส้นสุดท้ายหยิบขึ้นมาพาดค่ะ ด้านบนจะมี4เส้นนะคะ ด้านล่างปลายริบบิ้นมีทั้งหมด6เส้นค่ะ เส้น ขวาแรกปล่อยลงไปค่ะ เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3ค่ะ สอดลอดเบี่ยงไปเลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงแล้วเราก็บิดริบบิ้นให้ตรงแนวเลยนะคะ มันจะม้วนวนนิดนึง แล้วก็ ขยับให้มันตรงแนว นะคะพอได้แล้วพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเราจะข้าม3นะคะหยิบด้านซ้ายมา1เส้นนับ1 2 3แล้วก็พาด เรียงเส้นไปเลยค่ะ เส้นที่2นะคะ1 2 3พาด ฝั่งนี้ก็เรียงเส้นเหมือนกัน พาดไปเรื่อยๆแล้วนะคะเรียงกันไป พาดไปจนครบ หมดเส้นพาดแล้วนะคะเหลือด้านบน3เส้น เส้นนี้ก็สอดเข้าห่วงแรกค่ะถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ถัดมาค่ะเข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3ได้แล้ว จากนั้นพลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นนับ1 2 3ค่ะ ได้แล้วค่ะใครจะสอดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะหรือแค่นี้ก็พอตัดริบบิ้นให้สั้นลงอีกสัก นิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือสัก22นิ้วก็ได้ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมา ทำ พวงมาลัย ประกอบพวงมาลัยนะคะอันนี้เราทำโดนัทเตรียมไว้ก่อน